วัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ Good morning everyone นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ้อมขอแชร์ใน Facebook แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมากมายแย่ง เพราะว่าเราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมากมายแย่งผัวกันหรืออะไร <laughs> นะคะ ตลกนะคะ ตลกนะคะ แล้วก็สาดน้ำลายใส่กันนะคะ มันไม่ดีนะคะ มันไม่ดียังไม่พอนะคะ ก็น้องเขาอาจจะแรงมากเกินไปหน่อยนะคะ คือแอบใช้คำหยาบคายโพสต์ลง Facebook นะคะ ไม่ได้นะคะหนู มันถ้าพี่จะเอาเรื่องก็ได้เลยอ่ะ มันไม่ได้นะคะ พี่แคปหน้าจอไว้ด้วยนะ หนูต้องสุภาพให้มากกว่านี้นะคะ แล้วก็ยิ่งคุณแม่ของหนูผ่านการคัดสรรจากชมด้วยเนาะ ได้รับประกาศนียบัตรนะคะ จากท่านทูตหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่อยู่ในสวีเดนนี้แล้วนะคะ ต้องประพฤติปฏิบัติตัวนะคะ ให้อยู่ในมารยาทที่ดีด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ถึงอ้อนจะแขวะ ถึงอ้อนจะแซะอะไรบ้างนะคะ มันก็อยู่ในขอบเขต อ้อนพูดแค่นี้นะคะ แต่ถึงขั้นแช่งคนอื่นเนี่ย มันเกินไปนะหนูนะคะ พี่ก็เป็นคนไทยคนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ พี่ทำมาหากินนะคะ อย่างสุจริตนะคะ แล้วก็พี่ก็แค่เปิดร้านนวดเหมือนแม่หนูแค่นั้นนะคะ เราไม่ได้มีอยู่ร้านเดียวด้วยซ้ำในเมืองนี้นะคะ มีอีกหลายร้านมากมายนะคะ และก็มีบางคนที่คิดอยากจะเปิดใหม่หรืออะไรก็ตามนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่วงการนี้นะคะ ถึงมันจะไม่ได้สวยหรูอะไรมากมาย แต่มันก็อยู่ได้นะคะ อยู่ได้ซื่อๆนะคะ แล้วนะคะ ยิ่งเราทำดีลูกค้าเราเพิ่มมากขึ้น ลูกค้ารักเรานะคะ เรามีความสุขเพื่อนๆนะคะ จะไม่ไปไหนเลยนะคะ จะเอาหมุดมาปักไว้ตรงนี้เลยนะคะ ฉันไม่ไปค่ะนะคะ อย่ามาไล่ฉันนะ ฉันชอบ ฉันรักของฉันนะคะ ฉันมีความสุขนะคะ เงินทองเป็นของนอกกายนะคะเพื่อนๆ เงินทองเป็นของนอกกายนะคะ ไม่มีก็หาใหม่ได้เด้นะคะ เดี๋ยวลูกค้าก็มาของมันเองนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ คลิปนี้ประเดิมแบบนี้ไง แบบว่านะคะ ยุติสงครามกันแล้วใช่ไหมนะคะ เราคนด้วยกันนะคะ ช่วงนี้เขมรกับไทยสู้รบกันนะคะ ก็เบาๆลงมาหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเกมการเมืองด้วยเนาะ แต่การเมืองยังไงก็จะมาสู้อ่ะ เขาเรียกอะไร ความรักสามัคคีของคนในชาติไม่ได้จ้านะคะ เงินเอามาตบไม่ได้นะคะ แล้วนะคะเราก็จะเมาส์ต่อไปว่าพี่ก็อภัยนะคะ อภัยในสิ่งที่ หนูโพสต์หรือว่าหรือแช่งหรืออะไรพี่ ต่างๆนานานะคะพอพี่อภัยได้จิตใจพี่ก็เป็นสุขเด้นะคะ แล้วก็ขอให้เราสงบศึกกันนะคะ อย่ามาแขวะอย่ามาอะไรกันต่างคนต่างอยู่นะคะ ดีแล้วนะคะ เพราะน้องเขาก็บล็อกเราไปแล้วนะ <laughs> นะคะ น้องเขาก็บล็อกเราไปแล้วด้วยนะคะ เราก็เลยก็ดีนะ ก็ไม่เห็นก็ดีนะเตี้ยนะคะ หนูจ๋า อย่านะคะ อย่าให้พี่ได้ยินนะคะ ไม่ได้นะคะว่าร้านของพี่ไม่มีมาตรฐาน ไม่งั้นแม่จะปี๊ดมากเลยนะคะ ไม่ได้ลูกเอ๋ยเอามาตรฐาน เอาไม้บรรทัดอันไหนมาวัดนะคะ ประกาศนียบัตรหลายใบนะคะ ก็จริงนะคะ จะมาบอกว่าไม่มีมาตรฐานเอาอะไรมาวัดนะคะ ไม่ได้ไม่ยอมค่ะเรื่องนี้ฉันไม่ยอมนะคะ นวดหนักนวดเบานะคะ จริตนะคะ แล้วแต่แต่ละร้านไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็เขาเรียกว่าอะไรอะนะคะ วันนี้นะคะอ้อนก็จะมาไลฟ์อีกนิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆฟังเพื่อที่จะบอกกล่าวในสิ่งที่ อ้อนกำลังจะทำต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ แล้วบอกตรงนี้อีกรอบนะคะ เราไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกับไทยไวส์นะคะ คุณพี่ทั้งหลายนะคะ ในสมาคมขอบพระคุณนะคะที่ช่วยสั่งสอนให้พัฒนาเรื่องร้านหรืออะไรก็ตามที่ผ่านมานะคะ บางอย่างเราก็ บกพร่องจริงๆเหมือนกันนะคะ อ้อนเคยเป็นส่วนหนึ่งที่ คัดสรรนะคะ แต่ไม่ผ่านนะคะ เนื่องด้วย เขาเรียกอะไรอะ จริตไม่ตรงกันนะคะ การจัดตกแต่งร้านไม่เหมือนกัน และอะไรต่างๆ ที่ทำให้อ้อนก็ไม่ได้ เรียกอะไรดำเนินการต่อไปนะคะ หรือว่าพี่ๆเขาตัดเราออกไปแล้วก็ไม่รู้ <laughs> นะคะ ฉันยังไม่ทันได้ออกใช่ไหม เขาเอาฉันออกก่อนแล้ว นี่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ 1นะคะ 2นะคะ ที่ขึ้นหัวข้อนี้ไว้เลยนะคะ วันนี้เราไม่ได้เป็นศัตรูกันนะคะ ไทยไวส์นะคะ โอ๊ย ขอประทานโทษหลุดชื่อไปแต่ไม่ได้กล่าวชื่อเสียงอะไรเสียหายนะคะ พี่ขอโทษด้วยนะคะ ก็เราไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกันนะคะ พี่ๆ แล้วเราก็ไม่ได้คิดจะเป็นอะไรที่จะขัดแย้งกันพูดประมาณนี้นะคะ แต่นะคะ วันนี้อ้อนขอเปิดตัวนะคะ กลุ่มของอ้อนนะคะ ที่จัดตั้งด้วยตัวเองนี่แหละซื่อๆนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรใครมาจากไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีกลุ่มหรือมีอะไรนะคะที่ สามารถนะคะมาบอกอ้อนได้ว่า1นะคะตอนนี้นะคะอ้อนอยากผ่าน e-Passi นะคะ2นะคะ เราจะดำเนินการต่างๆเพื่อที่จะ เรียกร้องนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะเรียกร้องชื่อเสียงของเราคืนมา <laughs> นะคะไม่ได้ นะคะกลุ่มอ้อนนะคะ White Lotus นะคะ Professional Thai Massage นะคะ No Extra ไปด้วยเลยนะคะประกาศวันนี้เลยนะจ๊ะ ก็นะคะ เราจะมีการรวมกลุ่มกันนะคะเพื่อที่จะทำสิ่งต่างๆต่อไปเล็กๆน้อยๆนะคะกลุ่มเราจะเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะร้านนะคะนวดไทยนะคะต่างๆนะคะที่ยังคง เปิดนะคะให้บริการลูกค้านะคะ อยู่ด้วยความสุจริตนะคะหรือที่เรียกว่าร้านนวดไทยสายขาวต่างๆนานานะคะกรุณานะคะมารายงานตัวนะคะและนะคะถ้านะคะ มันเป็นไปได้เราอาจจะได้ e-Passi ของเรากลับคืนมานะคะเพราะว่าอ้อนก็ไม่หยุดนะคะไม่หยุดที่จะ เราต้องใช้คำว่าเราต้องช่วยเหลือตัวเองอะค่ะเพื่อนๆนะคะเราต้องช่วยเหลือตัวเองใน การที่เราจะทำอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะเอ๊ะแต่แปลกเนาะว่าทำไม เขาเรียกว่าอะไรอะนะคะวันนี้นะคะเงียบๆเหงาๆนะคะฝนตกมั้งเนาะฝนตกหรือเปล่าเนาะไม่รู้สัญญาณดีหรือเปล่าเอ่ยอยากจะให้มีเพื่อนๆบอกด้วยนะว่าสัญญาณดีไหมนะคะ ก็หรือว่าสัญญาณติดขัดเอ่ยนะคะก็จะพูดไปอีกเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะไม่แน่ใจสัญญาณอาจไม่ดีเพราะว่าฝนตกหนักนิดหนึ่งนะคะ ก็เรียกร้องนะคะตามหัวข้อนะคะ แม่นะคะจะออกมาเรียกร้องและตั้งกลุ่มนะคะเพื่อจะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะสำหรับร้านที่นะคะที่เขาไม่สามารถผ่านการคัดสรรของสมาคมได้นะคะ เพราะเขามีเหตุผลของเขาเหมือนกันนะคะและหรือนะคะบางร้านนะคะจะมาเข้ากลุ่มเฉยๆก็ได้มาแบบชิลๆเล่นๆได้เพื่อนๆไม่เป็นไรนะคะคือบางคนเขาไม่ได้ต้องการใช้ e-Passi นะคะฉันจะมาทำไมเหรอก็มาคุยเล่นกันว่างั้นไปนะคะ มาคุยเล่นว่างั้นไปนะคะเราไม่ได้อยากจะเป็นศัตรูอะไรกับใครนะคะเพื่อนๆนะคะกลุ่มที่เขาผ่านนะคะก็เรื่องของเขาไปนะคะ เขาก็ต้องทำงานเหมือนกันนะคะเพื่อนๆทุกคนไม่มีใครเอาเงินอะไรมาให้ใครนะคะทุกคนต้องจ่ายค่าเช่าเหมือนกันนะคะทุกคนต้องยืนหยัดและอยู่ต่อไปเหมือนกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมา ประกาศนะคะว่า แม่ไม่ได้อยากทะเลาะกับใครนะคะ แม่ไม่ได้อยากจะเป็นศัตรูกับใครนะคะ เฉยๆซื่อๆนะคะ ตอนนี้แม่เฉยๆนะคะถ้าแม่เจอแม่จะเดินผ่านนะคะแม่ไม่ได้อยากเลยนะคะ แล้วการแขวะการแซะอะไรบางอย่างนะคะ ขอร้องนะคะ ขอร้องนะคะ อย่าว่าให้คนอื่นนะคะ มันไม่ได้นะคะ ทุกคนเขามีสิทธิและเสรีภาพของแต่ละคนนะคะ ยิ่งเรามาอยู่ที่สวีเดนแล้วนะคะ เราก็ควรจะเคารพสิทธิของคนอื่นด้วยนะคะ ร้านนวดที่ยังไม่ผ่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คุณก็คัดสรรต่อไปนะคะ คุณอาจจะต้องทำนั่นทำนี่หลายอย่าง แต่ถ้าคุณทำได้ก็ทำค่ะ มันก็เป็นจุดดีของคุณนะคะ แล้วแต่ของแต่ละร้านไปนะคะ แต่ร้านไหนที่ยังไม่ผ่านและไม่อยากผ่านหรือว่า ไม่อยากเข้าร่วม หรืออะไรก็ตาม หรือว่ายังไงนะคะ เราฟรีสไตล์นะคะ เราชิลๆนะคะ มากเลยนะคะ บอกเลยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็นะคะ มันจะมีการดำเนินการต่อไปเพื่อนะคะ เพื่อลูกหลานเราในอนาคต หัวข้ออย่าลืมสิเธอนะคะ เธอเมาส์มอยเยอะเกินไปนะ ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลยนะคะ เพื่อลูกหลานในอนาคตทุกครั้งที่แม่ท้อแท้แม่จะมองหน้าน้องอันนี่นะ แม่จะทำนะ แม่จะทำเพื่อลูกนะคะแม่จะทำเพื่อลูกหลานในอนาคตนะคะ ไม่ให้เขามาว่าให้ร้านนวดไทย ในสวีเดนนะคะ ร้านที่ไม่อยากเข้าหรือร้านที่ไม่ผ่านหรืออะไรว่าร้านของพวกเราขายบริการ นี่แหละคือ จุดหลักของกลุ่มแม่นะคะ อย่างอื่นเรื่องการตกแต่งร้านหรืออะไรแม่ไม่ว่าเลยนะคะฝีมือคุณอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ คุณมีลูกค้าแปลว่าคุณเก่งแล้วค่ะ แม่ยกนิ้วให้ ไม่มีใครบอกว่าเราเก่ง เรายกนิ้วให้ตัวเองค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่ต้องไปรับอะไรมากมาย เราประกาศนียบัตรนะคะ เรามีเต็มแล้วนะคะ เต็มฝาเลยเนี่ยเห็นไหมตั้ง6ใบอ่ะ อันนี้อย่างอื่นยังไม่ได้มาติดเดทฉันเก่งไม่เก่งไม่รู้ว่าเก่งพอตัวนะคะ ประกาศนียบัตร วิชาชีพอื่นหรือการทำขนมหรือทำอาหารหรืออะไรฉันก็เรียนมาอยู่นะ แต่ว่าจะไม่ได้ใช้ก็จะมาติดทำไมนะคะ แต่อันนี้นะคะที่ภูมิใจที่เอามาติดนะคะ เพราะเป็นเกียรติประวัติของ บ้านอ้อนเหมือนกันนะคะ ลูกหลานใครทุกคนที่จบปริญญาตรีนะคะ ที่เมืองไทยก็จะภูมิใจหน่อยเนาะยิ่งมช.นะคะ แม่ได้รับประกาศนียบัตร อันนี้นะคะจากพระเทพนะคะ พระเทพของเรานี่เองนะคะ พระเทพ พระเทพของเมืองไทยเราเองนี่ค่ะ นะคะ รักเมืองไทยนะคะ ชูชาติไทยนะคะ <chuckles> เราก็ต้องเคารพสิทธิ์และเกียรติของแต่ละคนด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้มาประกาศอีกรอบนะคะว่าพี่ไม่ได้เป็นศัตรูกับใครนะ ไม่ได้เป็นศัตรูกับน้องนะ พี่อภัยให้นะ ที่หนูแช่งหรือว่าพี่หรืออะไรก็ตามพี่เอาคืนไปให้หนูแล้วนะคะ <chuckles> นะคะ พี่ไม่เอานะคะ นะคะ ไม่ต้องมาคำนวณรายได้ของร้านพี่จะอะไรยังไงไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องมาว่าพี่เป็นเขมรนะคะ พี่เป็นคนไทยแท้จ้า หน้าพี่ออกจะหมวยแบบนี้นะคะ <chuckles> ถึงพี่จะแก่ไปหน่อยนะคะ แต่พี่ก็เป็นคน ยังมีเขาสวย <laughs> ตลกบอนะคะ <laughs> อย่ามาว่าฉันนะคะ นะคะ เรื่องว่าพี่ไม่ร้านพี่ไม่มีมาตรฐานด้วยนะ อย่านะคะ อย่านะคะ อย่าให้ได้ยินนะคะ ไม่ได้นะคะ คุณจะมาตีค่าประกาศนียบัตร ที่เหลือนะคะ ของฉัน5ใบที่เหลือนะคะ เป็น ประกาศนียบัตร จากโรงเรียนนวดที่เมืองไทยทั้งนั้นนะคะ อย่านะคะ อย่ามาตีค่าว่าไม่มีความหมาย ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ เขาผ่านการเรียนการอบรมเป็นเดือนๆเป็นปีมานะคะ อันนี้ถ้ารวมไปก็หลายปีอะนะคะ กว่าจะได้มานะคะ พี่ก็ไม่ใช่ขี้ๆเด้นะคะ พี่ว่างอะพี่ว่างพี่ก็เรียนเป็นเรื่องของพี่นะคะ แล้วแต่แต่ละคนนะคะ ว่าจะอะไรยังไงต่อไปนะคะ แต่พี่ก็อภัยให้นะคะ แล้วก็คุณพี่ที่โมโหโกรธกริ้วนะคะ ว่าหนูนะจ๊ะ หนูก็ไม่ได้แซะก่อนนะคะ นะคะ ลูกพี่แซะหนูก่อนนะ นะคะ อย่ามาโกรธกัน อย่ามาว่าอะไรกันมากมายนะคะ หนูไม่สู้คนเด้นะคะ อย่ามาด่าหนูซึ่งๆหน้าด้วยนะ หนูไม่ชอบนะคะ หนูไม่ได้อยากหาเรื่องหรือมีอะไรกับใครนะคะ นะคะ สงบศึกนะคะ เราคนไทยด้วยกัน อ้อนเน้นคำนี้หลายรอบมากนะคะ เพื่อนๆ เน้นคำนี้หลายรอบมากนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อนแอนด้วยนะคะ ในสเต็ปต่อไปนะคะ ที่อ้อนจะพยายามต่อสู้นะคะ เพื่อร้านนวดไทยเล็กๆ บางร้านที่เขาไม่ผ่านนะคะ หรือว่าบางร้านนะคะ ที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มกับอ้อนนะคะ เพื่อแสดงว่าเราไม่ได้ทำเรื่องอย่างว่าเรามีมาตรฐานของเรานะคะ ก็เข้ามาซื่อๆนะคะ หรือว่าเขาไม่อยากเข้ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ เพราะว่าคนแถวเนี้ยเขาไม่ได้อยากไปยุ่งย่ามอะไรกับใครนะคะ เขาอยู่ของเขาได้นะคะ ก็แล้วไปนะคะ แต่การดำเนินต่อไปคืออ้อนอยากจะพยายามนะคะ ให้อีพัสซี่กลับคืนมาเพื่อเป็นการยืนยันอีกอย่างหนึ่งว่า เรามีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ไม่ได้กระทำความผิดใดๆนะคะและเราไม่สามารถจะผ่านการคัดสรรของสมาคมได้แต่เรามีมาตรฐานของเราเองนะคะเพื่อนๆ เราทำมานานแล้วนะคะเราอยู่มานานแล้วนะคะต้องยกนิ้วให้ความอึดและอดทนนะคะของทุกร้านที่เปิดและยืนหยัดมาได้นะคะด้วยความใสสะอาดนะคะแค่คุณไม่ได้ทำทุจริตหรือไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายบ้านเขาคุณก็สุดยอดแล้วค่ะเพื่อนๆสุดยอดแม่ยกนิ้วให้นะคะ นะคะยกนิ้วให้เลยนะคะคุณมีมาตรฐานที่ดีมากๆแล้วนะคะที่คุณยืนอยู่ได้ที่ประเทศสวีเดนเปิดร้านได้ทำอะไรต่างๆโดยที่ไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะเพื่อนๆโอเคนะวันนี้ก็ไลฟ์ไปเล็กๆน้อยๆนะคะก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆอย่ามาหาเรื่องอ้อนนะคะไม่เอานะคะ นะคะแล้วก็ที่พูดหยาบคายอะไรพี่ไว้พี่แคปไว้ต่ออยู่นะพี่ไม่อยากต่อยอดนะจ๊ะ นะคะพี่คอปไว้นะคะ หยาบคายไม่ได้นะเป็นหน้าเป็นตาให้แก่สมาคมด้วยนะจ๊ะหนู นะคะคุณพี่นะคะหนูไม่ได้หาเรื่องนะคะ แต่ว่าจะมาว่าคนอื่นไม่มีมาตรฐานเนี่ยอ้อนไม่ยอมรับนะคะ ไม่ยอมรับค่ะ นะคะแช่งให้เจ๊งก็ไม่เจ๊งค่ะยืนหยัดต่อไปนะคะรักคนเมืองนี้นะคะเขามานะคะเขาขอบคุณเราทุกคนน่ะนะเขาให้5ดาวสำหรับเราอ่ะนะเนี่ยแหละคือกำลังใจของเรานะคะกำลังใจเล็กๆน้อยๆบางอย่างมันก็ทำให้เราใจฟูอ่ะและมีกำลังใจต่อไปเงินทองมันเป็นเรื่องแค่เนี้ยนะคะมันไม่ใช่เรื่องนะคะมันไม่ใช่เรื่องเลยนะคะ โอเคนะวันนี้ก็ลากันไปก่อนหอมปากหอมคอนะพอหายพอดีนะคะพี่เป็นยูทูบเบอร์พี่เป็น TikToker นะคะพี่เป็นเล่น YouTube ด้วยนะคะเล่น Facebook ด้วยนะคะพี่ก็จะแชร์จะ พูดอะไรบ่นไปตามเรื่องตามราวของพี่นะคะ นะคะ ฝากไว้ด้วยนะกันนะคะฝากกันไปด้วยนะกันสวัสดีทุกคนนะคะบ๊ายบายเฮโด